สวัสดีครับ อยู่กับมาร์กิน นะ ไม่ใช่สีกังฟูสิ อยู่กับพี่กังฟูนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมให้ดูกัน กับตัวละครยาสเก น่าจะใช่นะที่อ่านไม่ค่อยออกจะเรียกว่าตัวนี้กัน นะ เพราะว่าตัวนี้มันโหดอยู่แล้ว มันโหดเท่ากับพี่
ตรงจุดนั้นเนี่ย ที่เราพักตอนนอน
เห็นไหม มันโหดเท่าพี่เลย เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะไอ้หญิง ฮะกูถามเนี่ยฮะ มันไม่ตายเนี่ยโอ้โหตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร
เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ดูไงช่วงเวลา
เขามีเวรดู
มา
ช่วงที่ว่าเนี่ย
ขออนุญาตเสียนะ
เต็นท์เขาต้องดูหน้าจอเฝ้าตลอด GPS
เออแล้วมันทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ
มันอยู่ไอ้แต่ดูมีการนอกเขตไง
ที่ซ้ายด้วย
ดูแล้ว